สวัสดีค่ะจากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิว ปุ่ม เปลี่ยนปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะ ของ oppo A17 นะคะ อันนี้คือปุ่มเก่านะคะ ตัวที่มันเสีย โอเคปุ่มเก่ามันกดไม่ได้นะคะ อันนี้ได้ทำการแกะ ปุ่มเก่าออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ปุ่มใหม่จะอยู่ในตัวเครื่องนะคะ อันนี้หลังจากเปลี่ยนไปนะคะ หลังจากเปลี่ยนไปก็จะสามารถกดได้นะคะ
เอ้ยใส่
นี่นะคะ ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะนี่
ง่ายนะวะ
ปุ่มลดเสียง ปุ่มเพิ่มเสียงก็กดได้นะคะ เพราะว่าปุ่มเนี่ยมัน
ไม่ชอบใช้กันเหรอ
มาทั้งหมดเลย
ไฟ
ปุ่มเปิดปิดเครื่อง ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ
เขียนที่อยู่นี้ให้พ่อหน่อยพ่อจะส่งของ
นี่นะคะ นี่นะคะ หลังจากเปลี่ยนไปก็จะสามารถกดได้ใช้งานได้นะคะ
ส่งอะไรรู้ปะ
อืม
นี่นะ
มาถ่ายรูป
โอเคเสียบ่อยนะคะ พวก Samsung Oppo Huawei นะคะ อาจจะเกิดจากการทำตกแรงนะคะ
ไปส่งสติ๊กเกอร์เลย
หรือว่า
เขาให้ส่งเลยเหรอ
ของบางคนเนี่ย
หรือว่าเขาให้
ใช้งานมาหลายปีกดแรงๆกดมันบ่อยๆนะคะ
ให้ส่งเลย
มันก็จะทำให้ปุ่มเนี่ยเสียได้นะคะ
พ่อว่าส่งธรรมดา
นี่นะคะ
มันมีแบบเดียวเนี่ยแหละส่งแฟกซ์
ไม่อันนี้พ่อจะให้ส่งไปรษณีย์
นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนปุ่ม ข้างของ oppo A17 สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเปลี่ยนปุ่มนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ